อลิซมีเรื่องจะเรียนให้คุณปู่ทราบค่ะ อลิซไม่ใช่หลานแท้ๆของคุณปู่ค่ะ แม่แก้วคือแม่แท้ๆของอลิซค่ะแม่ยกอลิซให้น้องสาวเพราะอยากให้อลิซมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ
แค่เรื่องอาแกเนี่ยฉันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะ อย่ามากวนประสาทนะ
พ่อแท้ๆอลิซชื่อมหันต์พ่อเป็นวิศวกรโรงงานที่อยุธยาพ่อกับแม่เจอกันที่นั่นรักกันแต่งงานกัน แต่พ่อตายตั้งแต่อลิซอยู่ในท้องแม่ค่ะ
ฉันเป็นไอ้งั่งมายี่สิบกว่าปี คิดว่าแกเป็นหลานแท้ๆของฉัน
ถึงอลิซจะไม่ใช่หลานแท้ๆของคุณปู่ แต่ยังไงอลิซก็ยังรักแล้วก็เคารพคุณปู่เหมือนเดิมนะคะ
แกไม่ใช่หลานฉัน แกไม่มีเลือดจันทรเสนี
คุณแม่คะ ข่าวด่วนค่ะ
เป็นไรลูก วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
เออเพจตระกูลจันทรเสนีโพสต์ว่านางสาวอินทุอรจันทรเสนีไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของตระกูลโดยนางสาวอินทุอรจันทรเสนีเป็นเพียงบุตรที่ขอมาเลี้ยงของอดีตท่านทูตศรีวัฒน์กับนางกลองทองภรรยาค่ะ นี่ค่ะ
อลิซเป็นลูกขอมาเลี้ยง ก่อนรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อลิส เราสองคนหนีไปเที่ยวทะเลกันดีไหมตัดรับข่าวสารทุกอย่างให้หมดเลย
อลิซปิดเฟซไปแล้ว เพื่อนๆ inbox มาถามเยอะมากเลย ไม่คิดว่าผลกระทบจะแรงขนาดนี้ คนรอบตัวพูดถึงชาติกำเนิดอลิซเหมือนเป็นเรื่องสนุกเลย
เพื่อนกรที่อังกฤษก็โทรมาถามกันว่าเรื่องที่เพจตระกูลอลิสลงเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เสียมารยาทมากเลยพวกนั้น
ทีแรกอลิซคิดว่าจะรับมือไหวแต่เอาเข้าจริงๆ แทบจะไม่ไหวเลย
ไม่เป็นไรนะอลิส
อลิซ เห็นอุบอกว่าอลิซโดนปู่ประจานลงเฟซเหรอลูก ไม่ต้องไปสนใจพวกคนไม่ดีนะ
อลิซชิลมากค่ะแม่ดีซะอีกอลิซไม่ต้องพูดเองให้คุณปู่แถลงข่าวให้ค่ะ
สตรองมากน้องสาวพี่ สมแล้วก็ที่เป็นน้องสาวของพี่เนี่ย
ตอนนี้อลิสก็พูดได้แล้วค่ะ ว่าแม่อลิสชื่อกองแก้ว ส่วนพ่อชื่อมหัน อลิสภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อกับแม่นะคะ
แม่ก็ภูมิใจ ที่มีลูกคิดดีทำดีไม่ยึดติดกับพวกลาภยศสรรเสริญคนเราเนี่ยจะดีได้ต้องดีด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะชาติกำเนิด
อลิสจะจำคำสอนแม่ไว้นะคะ
เธอรู้อย่างนี้ฉันคงไม่ใช่อารมณ์ทำร้าย ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ